สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง การมีสติ ใครบอกว่าเป็นเรื่องดีพี่น้อง บางทีอาจจะไม่ดีก็ได้นะพี่น้องนะ คนเราชอบพูดบอกตัวเองและคนอื่นว่า ทำอะไรต้องรู้จักมีสติ ใช่ มันเรื่องจริงเลย คนเราไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ละเมอเพ้อพกคิดอะไรไม่ถี่ถ้วน แต่จะต้องไตร่ตรองให้ดีซะก่อน ต้องดูหน้าดูหลัง อย่าผลีผลามด่วนตัดสินใจ แต่ถึงจะอย่างนั้นแล้วก็เถอะพี่น้องที่รัก มันก็ยังมีคำเตือนเราอีกชั้นหนึ่งด้วย อย่าทำแค่ชั้นเดียว แต่มันจะต้องเตือนตัวเองถึงสองชั้น นั่นคือถึงเราจะมีสติรู้ตัวแล้วก็จริง ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ก็อย่านึกว่าที่ตัวรู้ว่าสิ่งที่ตัวกำลังจะไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ มันคือสิ่งที่ดีงามถูกต้องจริง เพราะบางทีความนึกคิดที่มีสติสัมปชัญญะนั้นน่ะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็เป็นได้ อย่าได้มั่นใจในตัวเองนัก เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่าตลอดเวลาที่เราไปทำอะไรอย่างมีสตินั้น เรากำลังตั้งอกตั้งใจที่จะไปขัดน้ำพระทัยของพระอยู่ก็เป็นได้ คนเราถ้าคัดหางเสือผิดทางซะก่อน ยิ่งออกแรงพายเรือมากแค่ไหน มันก็จะยิ่งผิดทางไกลแค่นั้น มีสติเพื่อจะไปทำร้ายผู้อื่นมันจะดีที่ไหนพี่น้อง มีสติเพื่อจะเอารัดเอาเปรียบ จะกอบโกย จะทำลายสิ่งแวดล้อม จะทำลายโลก จะทำลายคนอื่น มันจะดีได้อย่างไร แทนที่มันจะอวยพรให้ชีวิตตัวดีขึ้น มันกลับสาปแช่งให้ชีวิตตัว ตกอยู่ในความหายนะฉิบหายมากกว่าพี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นคำว่ามีสตินั้นจึงต้องหมายความ รวมไปให้ถึงว่าจะต้องระวังสองชั้นอย่างนี้ด้วยนะพี่น้อง อย่าเอาแต่แค่ชั้นเดียวเท่านั้น มันจะไม่พอเอา ซึ่งคนทั่วไปในโลกเวลาที่เขาเตือนใจตัวเองหรือใครๆ เขาก็มักจะหมายความตื้นๆเพียงชั้นเดียวเท่านั้น แล้วก็ปรากฏว่าต่างคนต่างก็มั่นใจในตัวเองเสียเหลือเกินว่าตัวกำลังทำดี ในขณะที่ภาพที่เห็น มันคือการมีสติของคนหลากหลายที่ต่างคนต่างมองโลกกันไปคนละทาง ไม่มีใครมองโลกในแบบที่จะสร้างความรัก ความสมัครสมานสามัคคีกันแต่อย่างใด ผลปรากฏว่าต่างคนต่างมีสติ ที่จะไปตั้งกระบวนทัพ เพื่อไปห้ำหั่นทำร้ายกันและกันเท่านั้นเอง หาใช่เพื่อช่วยกันสร้างความสงบสันติให้เกิดขึ้นในโลกของเราไม่ ธรรมชาติเดิมของโลกที่พระสร้างมาคือ การที่ทุกอย่างและทุกคนสามารถจะอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติ เพราะมีความรักครองใจ ไม่ใช่จะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างจะกอบโกยเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่างที่เห็นอยู่นี้ เพราะฉะนั้น สติที่ควรมีอยู่ในสิ่งสร้างทั้งหลายของพระเป็นเจ้า จึงไม่ใช่สติเพื่อที่จะเอาแต่เรื่องของตัว แล้วไปเบียดเบียนคนอื่นหรือสิ่งอื่น แต่จะต้องเป็นสติที่จะคิดหาหนทางที่จะอยู่ร่วมกันกับสิ่งอื่น และทุกคนอย่างสันติ เพราะต่างก็มีความรักให้แก่กันและกัน อันเป็นธรรมชาติที่แท้ของโลกที่พระสร้างมา จากหนังสือ The Earth Has Soul by C.J. Jung พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้ท่านทั้งหลาย เป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนที่โลกให้ พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 ถึง 31 พี่น้อง ถ้าใครมีสติทำอะไรทุกอย่าง ก็จะออกมาดีจะมีสันติสุข แต่ต้องไปดูนะว่าที่บอกว่าทุกอย่างจะออกมาดี จะมีสันติสุขนั้นน่ะ มันดี มันสุข เพราะตัวเราคนเดียวหรือเปล่า ส่วนใหญ่คนในโลกเวลาเขาตั้งหลักทำอะไรอย่างมีสติกันนะ เขาจะวางแผนอย่างดี จะมีที่ปรึกษากฎหมาย จะมีนักวิชาการ มีเงินทุน มีอะไรทุกอย่างสารพัดจะพร้อมพี่น้อง แต่แล้วสุดท้ายเขาก็ใช้สิ่งที่เขาเตรียมอย่างมีสติ เพื่อจะไปเอาเปรียบชาวบ้าน ค้ากำไรเกินควร หลอกเอาเปรียบประเทศด้อยพัฒนา สารพัดจะเจ้าเล่ห์จะเห็นแก่ตัวกัน จับมือใครดมเอาผิดยากมากพี่น้อง แต่ลึกๆในใจเขาซึ่งพระเท่านั้นที่รู้ คือไม่มีใครคิดที่จะมองภาพรวม เพื่อความรักต่อเพื่อนพี่น้องอย่างจริงใจกันสักคน มีแต่ตัวเองกันทั้งนั้น ดีเอ่ยสุขเอ่ยสันติสุขเอ่ย คือดีสุขสันติสุขของตัวคนเดียวทั้งนั้น ไม่เคยมีคนอื่นอยู่ในนั้นเลยพี่น้อง บ้านมีรั้วรอบขอบชิด แต่ไม่เคยสนใจชาวบ้าน อาชีพการงานของตัวปลอดภัย แต่ไม่เคยมีน้ำใจให้คนลำบาก สุขภาพตัวเองดี มีเงินพอดูแลสุขภาพ คนอื่นจะเป็นอย่างไรช่าง มีตำแหน่งหน้าที่การงานจากการไต่เต้าขึ้นไป พออยู่สูงกลับมองลงมาดูคนที่ต่ำกว่าอย่างเหยียดหยาม ลืมวันที่ตัวเองเคยลำบากมาก่อน เพราะฉะนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ดี ไม่ใช่สันติสุข อย่างที่พระบอกเสียแล้วล่ะพี่น้อง มันดี มันสันติสุขอย่างที่คนเห็นแก่ตัวในโลก เขาบอกเขาสอนลูกๆหลานๆของเขาต่อๆกันมามากกว่า พ่อแม่เอาแต่สอนให้ลูก เป็นคนเห็นแก่ตัว สืบสันดานต่อไป พี่น้องผู้ใหญ่ในสังคม องค์กรบริษัทเชื้อชาติประเทศ สังคมมนุษย์โลก มนุษย์ก็ส่งต่อมรดกชั่วกันต่อไป มีสติอย่างคนเห็นแก่ตัวอย่างนี้ อย่ามีซะดีกว่าพี่น้อง สู้เกิดมาเป็นคนบ้า เป็นยาอ่อน ยังไม่เดือดร้อนใคร เท่าคนมีความรู้ มีภูมิ มีชาติวาสนา มีทุกอย่าง แล้วเอาสิ่งที่ตัวเองมี มาตั้งหลักจะเข่นฆ่าคนอื่นอย่างคนพวกนี้ พระเยซูเจ้าบอกกับยูดาสว่า อย่าเกิดมาเสียดีกว่า บทเทศสำหรับวันอังคาร เทศกาลปาสกา สัปดาห์ที่ 5 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ